ครับก็กราบสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มีนานะครับผม แล้วก็จะนำตัวเลขจาก ทุกสูตรที่ลงไปให้นะครับมาสรุปนะ ก็จะมีอะไรบ้างนะก็จะมีสูตรนี้นะครับวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวบนผมได้อะไรเลข1นะครับวิ่งตัวเดียวรอบนี้นะบนล่างนะครับวิ่งตัวเดียวแต่คิดว่า1น่าจะมีสิทธิ์มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเลข1ส่วนชุดคู่โต๊ดเนี่ยต้องจับตาดูให้ดีนะครับชุดคู่โต๊ด เขาค่อนข้างที่ จะมาดีนะครับชุดคู่โต๊ดบนนะครับบนอย่างเดียวนะชุดนี้นะ ถ้าจะจับบนต้องมี ตัวชุด ตัวโต๊ดชุด2ตัวเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับชุด3ตัวนะ ต้องมีนะครับสถิติเขา ค่อนข้างที่จะเดินดีเห็นปะ เนี่ย90เนี่ยมาเลยนะครับ97นะครับตรงนี้ แล้วก็มีอะไร5775 44นะครับมี97มี3 3ชนก็มา3ตัวเดียวไม่มี6นะครับตรงนี้35ตรงนี้ออก953นะครับ395ออก35ออก395นะ359 95นี่แหละนะครับมาร้อยกับหน่วยนะ แล้วก็ อะไรอีก ออก630นะครับออก630ก็มาที่คู่36นะครับ36มาตรงนี้เวลาจับ3ตัวบนก็ต้องมีชุดนี้ไปพิจารณาด้วยรอบนี้ก็ได้ตามนี้นะครับ มี9มี4มี8มี9มี0นะครับรอบนี้ก็มี9ชนนะฮะเพราะฉะนั้น9ก็น่าจะเด่นลอยมานะครับ เด่น99 94 09 04ตรงนี้คือจะไปจับชุด3ตัวต้องมี99 94 09 04แต่จะเป็นตัวไหน9808นี่เอาเป็นตัวรองไว้นะครับผมว่าไม่เด่นมากเท่าไหร่ เลข8ดอกนี้ถ้าจะเด่นอาจจะมาล่างนะครับ8008นะคู่โต๊ด ก็จะมีอะไรอีก เลขดับ เลขดับของผมก็มีนะครับรอบนี้ดับไปที่ อะไรเอามาดูคู่ชุดคู่เด่นรอบที่แล้วเข้าไปที่03รอบนี้ก็มี8กับ9 1กับ2 8 1 8 2 9 1 9 2นะครับก็อยู่ในชุดพิจารณา ด้วยนะครับชนแล้วมางวดนี้ชนแล้วมานะครับผม ชนแล้วมาหน่วยบนแต่ว่าล่าสุดไปที่ เลขอะไรเข้าไปที่หลัก10นะครับรอบนี้ได้1 2 4ซึ่งเป็นสูตรที่คือถ้าเข้ามาเดินเมื่อไหร่เขาจะเป็นตัวที่อันตรายนะครับสูตรนี้ตัวอันตรายเพราะมันชนมันก็จะเหลือน้อยลง รอบนี้ชนกันที่1 2 4 5นะครับ1 2 4 5แต่5มันไปติดเลขดับนะครับดับระยะยาวของผมดับ10หน่วยนะครับดับ10หน่วยเมื่อ5มันดับติดดับมันก็จะเหลือแค่1 2 4แค่นั้นเองที่จะมาได้10หน่วยบนนะครับ ถ้าเขาเดินมาหน่วยบนก็คงจะตามหลักเลยแต่ว่าถ้าเขา ไปอยู่ที่หลัก10เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เข้า10หน่วยนะครับ1 2 4ต้องติดอยู่ใน10หน่วย นะครับเพราะว่าสูตรสเลเตไปชนกับสูตรนี้1 2 3 4 5ชนกัน4ตัวตัดดับไปตัว1เหลือ1 2 4นะครับ5ถ้าใครชอบก็นำไปอยู่หลักร้อยได้แต่ของผมมีหรือเปล่าหลักร้อยรอดู <laughs> 5ติดดับนะครับ5ติดดับ10หน่วยบนโอ้โหเดินยาวเหยียดนะครับ1 2 3 4 5 5ตัวนะครับ1 2 3 4 5 5ติดดับ เหลือ1 2 3 4เลข3ไม่ติดมาอยู่ในชุดชนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ1 2 4นะครับ5ดับ3ไม่มีก็เหลือ1 2 4แค่3ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องหาอีกแค่หลักเดียวก็คือ หลัก10นะถ้าอันนี้มาหน่วยจริงๆนะครับมันก็จะมีหลัก10อีกหลักหนึ่งนะครับจะมาจากสูตรนี้หรือเปล่า10บนซึ่ง2งวด3งวดหลังนี้หรือเปล่า มาเดินที่หลักหน่วยแทนนะครับรอบนี้ได้7 8 9 0 1ไม่มีเลขดับเลยนะครับ7 8 9 0 1 7 8 9 0 1ก็จะมีเลข1ที่ชนกับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เขา ถ้า1ไม่มีมันจะมีแค่7 8 9 0นี้ต้องมีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ไปจับคู่กับตัวไหนบ้างนะครับก็มี9มี8มี0ที่ไปชนกับสูตร สูตรจับคู่นะครับสูตรเด็ดจับคู่นี่มีอะไร มี9มี8นะครับ9มี8รู้สึกว่า9น่าจะชนกันเยอะแล้วนะ อ่ะ ผมมาจับให้เลยดีกว่ารอบนี้นะครับถ้าสูตร ตัวนี้ผมมานะครับก็น่าจะอยู่ที่เลข9หรือ0ตอนนี้ผมให้มอง9กับ0ไว้น่าจะ ชนกันเยอะที่สุด นะครับ9กับ0แป๊บนึง เลข8ก็น่าจะจับไปเป็นตัวรองนะครับอ่ะก็มาดูสรุปรัฐบาลไทยงวดวันที่16มีนานะครับผม จับชุด บนนะครับเอาชุด3ตัวก่อนแล้วค่อยไปตัดชุด2ตัวหรือจะเอา2ตัวก่อนเอา2ตัวข้างล่างให้ก่อนเลยเพราะว่าน้อยเนี่ยตรงนี้ผมเอาชุด2ตัวให้ก่อนเลยนะครับ นำตัวนี้มาพิจารณานะครับถ้า จะมาได้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข9กับเลข0นะครับที่จะเด่น นะจาก10หน่วยนะ จากสูตรหลัก10นะครับผมน่าจะเป็นเลข9กับเลข0รองไปที่8ก็แล้วกัน9กับ0น่าจะติดมา2ตัว นะครับ2ตัวบนงวดนี้หรือใครอยากรู้แป๊บหนึ่ง หรือใครอยากรู้ว่ามาครบ3ตัวบนมีอะไรบ้างสูตรมาครบ3ตัวบนซึ่ง มันมา2ตัวตลอดนะช่วงนี้มาไม่ถึง3นะครับมาครบ3ตัวบน สูตรมาครบ3ตัวบนนะครับ ถ้าใครถามหานะครับก็จะมี สูตร หลัก10นี่แหละผมมาใช้นำมาพิจารณานะครับก็คือหลัก10นะครับสูตรหลัก10 7 8 9 0 1แล้วก็ มา เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ตรงนี้นะครับ7 8 9 0 1คือมาครบบนนะครับ มาครบบน7 8 9 0 1ก็เพิ่มไอ้ตรงนี้ หลักร้อยบวก หลักร้อยบวกหน่วยบน6 7 8 9 9กับ0งวดนี้ มันชนกันที่9กับ0นะครับ9กับ0รอบนี้มาครบบนนะ ระยะหลังมาแค่2ตัวมาร้อยกับหน่วยมาร้อยกับ10มั่งหรือไม่นะ มาครบบนนะครับส่วนมากมีหลักร้อยมานะครับ ถ้ามาครบบนก็จะมาจากสูตรนี้ อ่ะ รอบนี้มีแค่5ตัวนะครับมาครบบนอาจจะมา2ตัวได้นะครับ6 7 8 9 6บวก3ได้9กับ0เหมือนกันก็จะได้อยู่ตรงนี้ชนกันที่ สูตรตัวนี้ เพราะฉะนั้นมาครบบนมันจะเหลือแค่5ตัว7 8 9 0 1จะมา2ตัวเหมือนเดิมไหมก็จะลองนำไปพิจารณาดู นี่ก็อยู่ในเด่นด้วยนะ9กับ0ผม จะมี8แจมมานิดนึง นะครับอันนี้คือมาครบบนนะ7 8 9 0 1นำมาพิจารณาด้วยนะครับ โอเค บนนะครับ รัฐบาลไทยบนงวดนี้นะครับ หลักสิบนะผมวางไว้ที่ หลักร้อยยังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอาอะไรดีนะครับเพราะว่าหลักสูตรหลักร้อยไม่คงที่เท่าไหร่นะครับ บน หลักสิบงวดนี้นะผมวางไปที่เลข9กับ0ส่วนหลักหน่วยก็คือ1 2 4 3ตัวนี้นะครับ หลักสิบคือ9กับ0หลักหน่วยคือ1 2 4มาจับชุด2ตัวบนได้แบบนี้นะครับก็ จะมี9 1 9 2 9 4ถ้า0มาก็จะเป็น0 1 0 2 0 4นะครับ9 1 9 2 9 4 0 1 0 2 0 4คือตามหลักเลยนะครับได้6ชุดนี้น่าจะมาที่บนนะครับ น่าจะมาที่บน แต่ถ้า1 2 4หลุด เขาน่าจะมาที่ตัวนี้นะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ90ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ90ก็คือน่าจับตามอง ถ้าหลักหน่วยผม หลุด1 2 4อาจจะกระโดดไปที่หลักร้อยนะก็จะเหลือแค่90ที่น่าจับตาด้วยชุด2ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ชุดส่วน3ตัวบนจะจับยังไงดี3ตัวบนนะครับก็เอามาจากคู่โต๊ดนี่เลยนะครับ ต้องมีตัวนี้ จะวางอะไรเป็นหลักร้อยงวดที่ผ่านมาวิ่งหนึ่งวิ่งตัวเดียวเข้าไปที่หลักร้อยนะครับ นะรอบนี้เขาจะเข้ามาหลักหน่วยหรือหลักร้อยเนี่ยไม่รู้นะ ก็คือเนี่ย มีงวดแรกที่เขาเข้ามาได้0มาหลักร้อยเลข4เลข4มา3นี่มีครั้งนี้ที่เขาลงไป3แทนนะครับวิ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับตัวนี้คือได้4เข้ามา4 3อันนี้ได้6 6 0 3วิ่ง1นะครับรอบนี้1จะมาบนหรือล่างก็น่าจับตานะครับถ้า1ถ้าจะวิ่งตัวเดียวนะผมให้เลข1ก็แล้วกันนะครับ วิ่งตัวเดียวเลย บนล่างนะครับ วิ่งบนล่างตัวเดียวผมให้1อ่ะถ้าจะจับนะผมขอจับแบบนี้ให้ก็แล้วกัน หลักร้อย หลักร้อยมี1 2 3 4 5นี่แหละ ไม่แน่ใจว่าจะเลือกไหนอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผมคิดว่าร้อยน่าจะอยู่ที่1 2 3 4นะครับ หลักร้อยน่าจะอยู่ที่1 2 3 4ลองนำมาพิจารณาดูว่าใครชอบยังไงนะครับหลักร้อย1 2 3 4ผมจับให้นะก็จะมี ผมจะวางอะไรดีระหว่างหลักร้อย1ก็4ก็แล้วกันนะผมชอบเลข4นะครับรอบนี้491 492วันเสาร์ระวังเบิ้ลหามนะครับ491 492 494นะครับ491ถ้าใครไม่ชอบ4ตรงนี้ก็อาจจะเป็น19149นะครับ491 492 494วันเสาร์นี้ชอบมาเบิ้ลเบิ้ลนะ <laughs> เขาจะมาเบิ้ลหรือเปล่า449หรือเปล่า ไม่แน่นะครับ494 449นะครับ จัดชุดตัว รองไปอีกชุดหนึ่งนะครับนี่01 02 04ก็จะมี490หรือ940 904ก็ได้นะครับนะ ถ้าตรงนี้มานะครับ01 02 04 01 02 04 ถ้า04มานี่สวยไหมมันก็น่าอยู่นะ เนี่ย490เนี่ย04แต่ว่าผมว่ารอบนี้มันเด่น9มากกว่านิดนึง นะครับเด่น9มากกว่านิดนึง492 494 490มีอะไรอีกถ้า02ถ้า02มานี่จะมีอะไร902ล่ะ402 902สวยเหมือนกันนะครับ902 092จัดไว้หน่อยนะครับเลขสวยนะครับ490 902 902มีอีกไหม เบิ้ล99ได้ไหม <laughs> จะโหดไปหรือเปล่าเบิ้ล99นะครับ990แต่99ไม่น่าจะเบิ้ลอาจจะเป็น990 991 992มากกว่านะถ้าหลักร้อยแต่ว่าหลักร้อยผมชอบไปที่1 2 3 4อาจจะเป็นหามในตรงนี้494ที่สวย นะครับ อ่ะผมให้5ชุดนี่แหละนะรอบนี้491 492 494 490 902 904ก็ลองสลับดูนะถ้าใครชอบ904นะครับแต่ชุด3ตัว2ตัวผมให้91 92 94 90 01 02 04นะครับ ส่วน2ตัว บนล่างนะครับถ้าให้กันบนล่างไป ถ้าให้กันบนล่างมันก็จะมีสูตร8182อ่ะใครลองเอาสูตรนั้นไปเล่นก็ได้นะครับ บนล่างนะครับ81 82 91 92อันนี้คือชุดบนล่างนะครับ อันนี้ชุด2ตัวบน ชุด2ตัวบน อันนี้ชุดรวมนะครับ2ตัวบนล่าง ก็จะมี81 82กันไว้นะครับ91 92 2ตัวบนล่างก็จะได้แค่นี้นะครับ4ชุด81 82 91 92นะครับ ตัวเน้นจริงๆนะตัวเน้นถ้าจะให้เน้นนะผมชอบตัวนี้นะครับ491 492นะครับ491 492แล้วก็494นะครับรอบนี้อาจจะหาม3ชุดนี้นะครับตัวที่เด็ด491 492แล้วก็494 490 902เป็นตัวรอง น่าจะมาได้วะคู่โต๊ดคู่โต๊ด99อ่ะ09 04 04ก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ042หรือเปล่า94จะเยอะกว่าเพื่อนเลยชุดคู่โต๊ดนะครับ โอเค นะครับสำหรับรัฐบาลไทยชุดสรุป ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวัดใจเม็ดเดียวจะมีหรือเปล่ารอดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้3ตัวที่เด่นมี3ตัวนี้แหละ นะ แล้วก็มี2ตัว2ตัวก็จะมี91 92 94นะครับ91 92 94แล้วก็จะมี02 04 5ตัวนี้ที่น่าจับตา91 92 94 02 04วิ่งบนนะครับรอบนี้ วิ่งบนฟันไปที่ มาแป๊บนึง9กับ0จัดไปเลย9 0นะครับเลขวิ่งบน ไม่น่าจะหลุดนะครับ9กับ0 9กับ0มาลองจับตาดูนะครับ9กับ0จะมีบนหรือเปล่า9กับ0เด่นบนล่างเลยนะครับ90เนี่ยดีไม่ดี9ลงล่างด้วย 92ล่าง91บนหรือเปล่า <laughs> ลองดูนะครับอันนี้2ตัวบนล่างนะครับลองพิจารณาดูนะครับ2ตัวบนล่างก็จะเด่นที่ผมชอบไปที่นี้ บนล่างนะครับ91กับ92นะอาจจะมาใกล้เคียงกัน81 82เป็นตัวรอง นี้2ตัว ส่วนบนก็แยกให้ตามนี้นะครับ วิ่งบน 9 กับ 0 หรือใครจะวิ่งตัวเดียว รอบนี้มันมีสูตรนี้ที่ได้1นะครับ1นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นตัวนี้ด้วย <laughs> ถ้าออก 0 1 นี่จบเลยนะครับ 1 ไม่รู้ว่าจะมาหลักร้อยหรือเปล่า เพราะว่าเขาเดินล่างเนี่ยได้4เขาไปเดินล่างงวดนี้นะครับ นอกนั้นก็มาหลักร้อยอย่างเดียวเลย0 4นี่มาอันนี้6 6มาหลักร้อยนะครับ1ถ้า1มาหลักร้อยนี่จะกลายเป็น149 194ไปเลยนะครับ194เพราะฉะนั้นก็จับตา194ด้วยนะครับกับตัวกลับ วิ่งตัวนี้มันได้1 1ไม่รู้ว่าจะมาหลักร้อยหรือหลัก หน่วยนะครับ ผมลุ้น1อยู่เนี่ย อีกตัวหนึ่งเลข1นี่แหละเนี่ย ถ้า1ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าเข้ามาหลักร้อยก็จะเป็น149 194นะครับ194อ่ะโอเค ครบนะครับสำหรับรอบนี้รัฐบาลไทยโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ